สำหรับชุดนักกีฬานะครับที่จะเดินทางไปแข่งขัน SEA GAMES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ประเทศเวียดนามเนี่ยคอนเซปต์ปีนี้เนี่ยเรา ก็ได้มีการรวบรวมความคิดจากนักกีฬาก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าพลังของนักกีฬาเนี่ยสำคัญนะครับรวมถึงบุคลากรและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬาทุกๆฝ่ายนะครับเราเลยใช้คำว่า Power of Spirit นะครับมาเป็นคอนเซปต์สำหรับชุดนักกีฬาในปีนี้เราจะได้พบกับความหลากหลายของชุดกีฬานะครับในแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลนะครับหรือแม้กระทั่งชุดวอร์มที่นักกีฬาจะสวมใส่สำหรับการเดินทางหรือว่าขึ้นไปรับเหรียญนะครับก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นดีไซน์ที่แปลกตาจากทุกๆปีที่เราเคยเห็นกันมานะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยได้สนับสนุนคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น SEA GAMES เอเชียนเกมหรือโอลิมปิกนะครับเราก็ได้มีการเข้าไปพูดคุย ในเชิงของเสื้อผ้ากับนักกีฬาเป็นประจำนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่านักกีฬารุ่นใหม่ๆติดเข้ามาเป็นทีมชาติค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเลยทำให้เราได้จัดทีมงานโดยเฉพาะนะครับเข้าไปพูดคุยกับนักกีฬานะครับโดยเฉพาะนักกีฬาที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับปีนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับของวอลเลย์บอล น่าจะมีความสุขที่จะเห็นนักกีฬารุ่นใหม่ใส่แบบไม่มีแขนซึ่งแฟนคลับของเรานี่เรียกร้องมันมา ยาวนานมากนะครับ ก็อยากให้ให้คอยติดตามแล้วให้กำลังใจเชียร์นักกีฬานะครับอีกชนิดกีฬานะครับที่คนจับตาดูเป็นอย่างมากก็คือแบดมินตันแล้วก็เทเบิลเทนนิสนะครับซึ่งเป็นกีฬาที่แข่งอยู่ในฮอลล์ปิดนะครับเพราะฉะนั้นในในเรื่องของชุดชุดกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วสามารถมีได้หลากหลายรูปแบบนะครับจะมีแขนก็ได้จะแขนสั้นก็ได้หรือจะแขนกุดก็ได้นะครับแล้วก็รวมถึงจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับนักกีฬาที่แต่ละครั้งในการเดินทางไปแข่งเนี่ยอยากจะเลือกใส่อะไรนะครับปีนี้เราก็เลยทำให้นักกีฬาเลือกได้เต็มที่เลยมีทั้งกางเกงและมีทั้งกระโปรงด้วยแล้วก็มีทั้งมีแขนแล้วก็มีแบบแขนกุดด้วยเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่านักกีฬาจะต้องมั่นใจทุกครั้งที่ ลงแข่งขันแน่นอนครับ
หนูรู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าด้วยตัวชุดเองเนี่ยค่อนข้างเข้ารูปแล้วก็การขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราขยับได้สะดวกขึ้นแล้วก็มั่นใจขึ้นค่ะ ชอบชุดแข่งค่ะเพราะหนูว่ามันสวยใช่ค่ะ ออกแบบลายใหม่ก็คือดีค่ะเนื้อผ้าก็ดีใส่สบายค่ะ ไม่ไม่แนบเกินไปแล้วก็หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างคล่องตัวกว่าเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆกีฬานะคะ ที่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองมาได้ดีไปอย่างเป็นตลอดค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าทุกคนจะทำได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ก็สำหรับชุดที่ปรับ pattern ใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าเนื้อผ้าที่ปรับให้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่ามันทำให้ไม่รั้งค่ะ ก็รู้สึกโอเคมากค่ะ ค่ะสำหรับชุดที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นชุดแข่งค่ะ ก็รู้สึกว่ามันใส่สบายมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากพี่ๆคนไทยทุกคนนะคะ ให้เชียร์นักกีฬาซีเกมที่ได้ไปแข่งค่ะ
ก็เห็นชุดแข่งขันปีนี้ก็มีลวดลายและสีสันเพิ่มขึ้นครับ รู้สึกทันสมัยแล้วก็ปราดเปรียวมีความเหมือนมีความคล่องตัวกระฉับกระเฉงครับ ก็ได้ลองใส่ลองเสิร์ฟลองฟาดดูแล้วรู้สึกโอเคเลยครับเบาสบายครับ
สำหรับการเปลี่ยนรูปแบบชุดการแข่งขันนะครับก็ถือว่าดีมากครับเพราะว่าแต่ละกีฬาชุดการแข่งขันจะไม่เหมือนกันแล้วก็ใช้ในการเคลื่อนไหวไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับสำหรับการปรับเนื้อผ้าถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่ากีฬาเป็นกีฬาที่ใช้ความเร็วแล้วก็ในการเคลื่อนที่ค่อนข้างสูงครับฝากเชียร์กีฬาทุกประเภทเลยนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาแล้วก็ทีมกีฬาทุกประเภทของทีมชาติไทยด้วยครับผม
ก็ในปีนี้นะคะเสื้อก็มีความกระชับเข้ารูปมากขึ้นนะคะก็อย่างแรกเลยก็มันทำให้ดูสวยงามมากขึ้นก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะแล้วก็ไม่โคร่งเกินไปทำให้การเล่นกีฬานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะการยิงธนูมันต้องอยู่ในสภาวะที่อากาศร้อนมากอะค่ะถ้าเกิดว่าเสื้อมันระบายอากาศมันก็ทำให้ความสบายตัวมีสูงขึ้นค่ะที่หนูชอบเป็นชุดเดินทางค่ะก็คือชุดนี้เลยสีสันแบบว่ามันตัดกันแล้วก็ออกมาดูดีค่ะก็ขอให้คนไทยทุกคนนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเชียร์นักกีฬาไทยทุกประเภทกีฬาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกีฬาไหนก็ตามนะคะส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆค่ะ